ดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูนะคะวันนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วก็ถ้าถูกใจในคลิปนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ในการทำคลิปด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ ขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวราศีธนูคนมีคู่นะคะคนไม่โสดก่อน เรามาดูนะคะว่าเหตุการณ์ตอนนี้ชาวธนูคนมีคู่ นะคะเหตุการณ์ความรักความรู้สึกของท่านเป็นยังไงอยู่นะคะตอนนี้ท่านเป็นยังไงนะคะ ท่านได้ไพ่ The Wheel นะคะได้ไพ่ สี่ถ้วยค่ะ ได้ไพ่6ดาบนะคะ ได้ไพ่ The Sun ค่ะ มีไพ่ The Sun ขึ้นมาละ ได้ไพ่ Justice โอเค ชาวธนูนะคะอาจารย์มองว่า ท่านกำลังเข้มแข็งแน่นอนเห็น The Sun ขึ้นมา เป็นไพ่พระอาทิตย์ที่กำลังเหมือนกับยามรุ่งอรุณนะคะ อาจารย์มองเป็นยามรุ่งอรุณกำลังที่จะโผล่พ้นขอบฟ้าเป็นรุ่งอรุณของวันใหม่วันที่จะสดใสวันที่จะทำให้ ชีวิตท่านมีความโดดเด่นมีความสุขมีความมั่นอกมั่นใจนะไพ่ Justice เป็นภาพผู้หญิงถือดาบ นะคะในมือถือตาชั่งหมายถึงการ ต้องการความยุติธรรมความถูกต้องความชัดเจนในชีวิตโดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี่แหละ นะคะ ท่านไม่ต้องการอยู่ในสภาวะที่ ความรักแล้วไม่มีจุดยืนไม่มีเป้าหมายนะคะ เป็นความรักที่จับต้องไม่ได้ เป็นความรักที่แบบไม่ได้มีเขาเคียงข้างเหมือนท่านไม่ได้ต้องการแบบนั้นแล้วนะคะ มันผ่านความทุกข์ความ เศร้ามานะคะไพ่ Wheel of Fortune ใช่ถึงแม้มันจะหวนกลับมาได้ท่านก็ไม่ต้องการคนที่ไร้จิตไร้ใจนะคะท่านต้องการคนที่มีใจคนที่พร้อมที่จะเดินไปด้วยกันไม่ใช่ สภาพคนที่เหมือนไร้วิญญาณเนี่ย นะไร้ มีตัวตนมีชีวิตแต่ไร้วิญญาณท่านไม่ต้องการนะ นะคะ ชาวธนูนะคะท่านต้องการคนที่มีพลังคนที่พร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคคนที่ท้อแท้ท่านไม่ต้องการแล้วเพราะท่านเองก็ลุกขึ้นมาปฏิวัติเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะไพ่ Justice เนี่ยนะเด็ดขาดเข้มแข็งนะที่จะดำเนินชีวิต ตัวเองไปแบบสง่าผ่าเผยแบบมีคุณค่าแบบ ทุกคนต้องยอมรับมาไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ภาพผู้หญิงที่ ยืนอยู่บนโขดหิน น่าจะเป็น ริมทะเลที่ไหนสักแห่งนะคะ แต่เป็นภาพที่สวยงามอ่ะเป็นภาพรุ่งอรุณวันใหม่อ่ะนะคะ6ดาบ ปัญหาต่างๆท่านปล่อยมันไปละ ท่านปล่อยมันจมลงในทะเลไปแล้วก็ได้นะคะความทุกข์ นะคะ4ถ้วยกับ6ดาบ ท่านทิ้งมันลงทะเลไปหมดท่านไม่มีความทุกข์อีกต่อไปค่ะ ต่อไปนี้มีแต่วันใหม่รุ่งอรุณที่ สดใสสำหรับชีวิตท่าน นะ ความรักถ้าเขาจะกลับมาหาท่านแต่ต้องไม่ได้มา ในสภาพที่ย่ำแย่แบบนี้ท่านไม่ต้องการนั่นเองถ้าอาจารย์มองนะถ้าจะกลับมาต้องชัดเจนต้องใช่เท่านั้นถ้าไม่ใช่ ก็จงกลับไปนั่นเองก็คือ6ดาบนั่นแหละค่ะโหท่านเข้มแข็งมากเลยนะคะเนี่ย แล้วเขาจะว่ายังไงเนี่ย โอเคนะคะเดี๋ยวขอดูตัวตนเขาคนนั้น ของชาวธนูบ้างนะชาวธนูเด็ดขาดขึ้นมาแล้วนะปักนี้นะแล้วเขาจะว่ายังไง เหมือนท่านยื่นคำขาดไกลๆเลยนะเนี่ย เป็นไพ่สตาร์นะคะ ดูซันด้วยกันน่ะ แปลกอ่ะมีไพ่ action คล้ายกัน4ถ้วยกับ5ถ้วย7ถ้วยขอลุ้นที่ใบสุดท้ายนะคะ5ดาบโอเค อาจารย์แปลอย่างนี้นะคะว่าโอเคแหละ เขาก็ตัดสินใจแล้วเหมือนกันแหละค่ะไพ่5ดาบเนี่ยคือความเข้มแข็งได้นะคะ เป็นไพ่แห่งชัยชนะได้เป็นไพ่แห่งความเด็ดขาดได้นะคะ มีรูปธงปักอยู่นั่นแหละคือ สื่อถึง เอาชนะทุกอย่างได้นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักเนี่ย คนคนนี้ก็จะทำเพื่อท่านนั่นแหละไพ่ห้าถ้วยอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่จรรโลงจิตใจไม่ทำให้ชีวิตมัน มีอนาคตที่สดใสอะไรที่ดีก็จะต้องเททิ้งเหมือนกันค่ะเริ่มต้นกันใหม่มีเป้าหมายมี จินตนาการมีโปรเจกต์มีความคิดความฝันที่จะเดินไปกับท่านนะไพ่ Star กับไพ่ พระอาทิตย์นะคะเป็นไพ่ major ที่ใหญ่มากเพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาตัดสินใจที่จะเลือกท่านแล้วดูจากภาพเด็กสองคนเนี่ยถ้าตีก็เป็นหนุ่มสาวเป็นคู่รักมีรูปพระอาทิตย์ที่มีดอกกุหลาบ นะอยู่ใจกลางของพระอาทิตย์นั่นแหละค่ะ เป็นลักษณะที่ ท่านมองไปบนท้องฟ้า ที่มีดวงดาวที่สุกสกาวบนท้องฟ้าจักรวาลนี้รับรู้ถึงพลังงานความรักที่ยิ่งใหญ่ ของท่านสองคนแล้วล่ะนะคะมีเป้าหมายที่จะ เดินไปด้วยกันในเรื่องของความรักความสุขความดื่มด่ำในเรื่องของความรักของคนสองคนมี จักรวาลเป็นสักขีพยานให้ท่านเลยนะและท่านก็เหมือนขอพรน่ะอาจารย์มองเนี่ยไพ่เนี่ยเหมือนขอพรจากจักรวาล ร่วมกันคนสองคนนะคะ ดูไพ่สรุปความสัมพันธ์นะคะว่า ในเมื่อไพ่บอกแล้วว่าท่านสองคนมีจิตใจตรงกันแล้วมีเป้าหมายเดียวกันแล้วมี ความคิดไปในทิศทางเดียวกันแล้วนะ ต่อไปท่านสองคนจะเป็นยังไงสรุปความสัมพันธ์ค่ะนี่ไงคะไพ่สุดยอดเลยสี่ไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่แห่งความมั่นคง ถ้าแค่คบกันยังไม่ ตกลงปรงใจไพ่นี้ก็แปลว่าตกลงปรงใจมั่นหมายแต่งงานนะ มีไพ่สามดาบขึ้นมามีไพ่เดทแสดงว่าจะต้องจบปัญหาในสิ่งที่มัน ไม่ เขาเรียกว่าไม่เป็น สิ่งที่ดีสำหรับชีวิตท่านสองคนแหละไพ่สามดาบกับไพ่เดทเนี่ย ต่อให้อะไรที่มันอาจจะมี เขาเรียกว่าพันธะเกี่ยวพันที่ต้องรับผิดชอบ นะไม่ว่าคุณหรือเขาก็จะต้องเคลียร์ให้จบ นะคะไพ่ The Emperor ก็จะต้องมีอนาคตร่วมกันที่มีความชัดเจนที่ ผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้คนในสังคมรับรู้ เป็นสิ่งที่เปิดเผยแบบเห็นเลยล่ะว่าสำเร็จนะคะไพ่สี่ไม้เท้ากับไพ่ The Emperor เนี่ย เขาจะต้องทำให้พิสูจน์ให้คุณเห็นรักแท้ นะคะให้เห็นความตั้งใจจริงของเขาไม่ว่าเขาคนนั้นจะ อยู่ไกล กับคุณก็ได้อยู่คนละประเทศก็ได้ไพ่ใบนี้แต่แล้ว เขาก็ จะสามารถที่จะพิสูจน์รักแท้ระยะทางไกลไม่ได้เป็น อุปสรรคปัญหาในเรื่องของความรักระหว่าง ท่านแน่นอนค่ะชาวธนูเขา ศิโรราบท่านแล้วก็ได้นะยอมแล้วทุกสิ่ง นะคะโอเคมาดูไพ่คนโสดบ้างนะคะ ไพ่คนโสดปักนี้สำหรับชาวธนูค่ะ คนโสดนะคะคุณอาจจะยังมีเรื่องที่ เขาเรียกว่า ทุกข์ใจอยู่ก็ได้ นะคะแต่ มันเป็นสิ่งเก่าๆอ่ะเนาะ The Hangman กับ6ไม้แต่ตอนนี้พอมีไพ่ Emperor เนี่ยมันจะหมายถึงความเข้มแข็งละ4เหรียญเป็นไพ่แห่งการ รักตัวเองละไพ่ไม่อ่อนแอแล้ว5เหรียญเราอาจจะเคยอ่อนแอแต่ตอนนี้ คุณจะเข้มแข็งจริงๆนะคะไม่ว่าจะธนูคนมีคู่คนไม่โสดกับคนโสดเหมือนไพ่พลังงานเดียวกันออกมาเห็นไหมคะ Emperor 2ใบแล้วมี Strength ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาอาจารย์มองว่า ท่านจะรักใครแบบมีเหตุผล แบบจะไม่ได้ให้เขาไปทั้งหมดหัวใจแต่จะเก็บเผื่อไว้ ถ้า 100% ก็ให้สัก 80 เหลือไว้ 20 สำหรับตัวเองเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น เป็นความรักที่มีเหตุมีผลเป็นการพิจารณาไต่ตองเป็นการเรียนรู้ นะไม่ได้แบบ นิยายอ่ะคงไม่ใช่อ่ะนะอาจารย์มองเป็นการความรักแบบมีสตินะคะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่จะเข้ามาเนี่ยท่านจะต้องคัดเลือกต้องเฟ้นนะคะ แปลว่า ในปักนี้คนโสดมีคนเข้ามาแต่ท่านแค่ระมัดระวังตัวเองนะคะเพราะไพ่สเตรนเนี่ย เป็นสิ่งที่การควบคุมตนเองและควบคุมคนอื่นได้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาจะต้อง เหมือนกับมีแนวคิดหรือแนวทางในเดียวกับท่านนั่นแหละนะคะซึ่งอาจารย์มองว่ามีเข้ามานะปักนี้แต่ยังไม่ได้แปลว่าเป็นความรักทันทีเพราะท่านจะต้องใช้เวลาในการพิจารณานั่นเองนะคะ โอเคเรามาดูคำแนะนำจากไพ่ค่ะ ไพ่ฟังใจแนะนำความรักสำหรับชาวธนูทั้งคนโสดและไม่โสดว่ายังไง10ถ้วยเรื่องมหัศจรรย์ วันที่ฉันป่วย ชาวนากับงูเห่า ไพ่ก็ต้องแนะนำในการระแวดระวังล่ะค่ะว่าความรักเนี่ย อย่ามองในโลกสวยอย่างเดียวนะเราต้องมองด้วยว่า อะไรก็ตามมันพลิกผันชะตาชีวิตได้เหมือนชาวนากับงูเห่า นะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีช่วงที่เป็นวิบากกรรมที่จะทำเข้ามาทดสอบชีวิต จิตใจในความสัมพันธ์ท่านเมื่อเจอปัญหานั้น นะคะท่านจง เขาเรียกว่าเยียวยาตัวเองให้ได้นะคะมัน <coughs> ขอประทานโทษค่ะวันที่ฉันป่วยก็คือวันที่คุณ เสียใจวันที่อาจจะมีสิ่งที่เข้ามากระทบจิตใจแล้วทำให้คุณทุกข์จากที่เคยรักกันมากๆเนี่ยมันอาจจะมีประเด็นแต่ไพ่จะบอกให้คุณระมัดระวังและเข้มแข็ง นะคะ ระมัดระวังและเข้มแข็งแล้วเยียวยาตัวเองให้เป็นรักให้มีสตินั่นเองรักให้เป็นอย่ารักแล้วทุกข์นะคะไพ่จะบอกงั้นนะคะขอเพิ่มเติมจากไพ่ออราเคิลค่ะ อย่ารักแล้วทำให้ตัวเองทุกข์นะคะ ชาวธนูไพ่ออราเคิลเนี่ยทำท่านเพิ่มว่ายังไง ปัญหามีไว้ให้แก้นะคะ มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ได้นะความรักเนี่ยบางทีนะคะเมื่อเราเจอวิบากกรรมเมื่อเราเจอความทุกข์มากๆเมื่อโดนหักหลังเหมือนชาวนากับงูเห่าถือว่าใช้กรรมกันไปนะคะ ท่านจงไตร่ตรองแบบมีสติท่านจะมีทางออกท่านจะแก้ปัญหาได้ก็เหมือนเนี่ยคนคลอดลูกในรถใครทำคลอดไม่ใช่หมอไม่ใช่พยาบาลแต่เป็นตำรวจจราจรเห็นไหมคะบางสิ่งบางอย่างอยู่ในภาวะคับขันแต่ถ้าเรามีสติถ้าเราใช้ความรู้ที่มีอยู่ ถ้าเราใช้เหตุและผลอ่ะมันจะต้อง มีทางออกเหมือนลูกศรชี้เข้าไปใน ดงที่มีหนามแต่ก็ออกมาได้นั่นแหละค่ะมันมีทางออกค่ะในเรื่องของความรักนะคะ ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ